BG GOAL นี้ครับพาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2016 ครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี โดยเป็นเกมการแข่งขันนัดที่ 7 นะครับ ราชบุรีมิตรผล FC ครับเจ้าบ้านรับการมาเยือนของทีม The Rabbit บางกอกกล๊าส FC สถานการณ์ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมเยือนครับ BG ยังนำไปจ่าฝูงนะครับ แล้วก็เป้าหมายของทีมคือบุกมาเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป ก็เริ่มเกมทั้งสองทีมก็จับไม้จับมือทักทายครับ BG วันนี้ส่งผู้เล่นเต็มอัตราศึก ลงสนามครับเช่นเดียวกับทางด้านทีมเยือนราชบุรีขออภัยทีมเจ้าบ้านครับ ก่อนเริ่มเกมก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับทางด้าน คุณบรรหารศิลปอาชาครับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้ถึงแก่อนิจกรรมไป เริ่มเกมเนี่ยเป็น BG ได้ลุ้นยิงประตูก่อนจากลาซาลัสไคมบี้ครับกลับตัวยิงลูกนี้แต่บอลยังเบาครับเป็นตรงตัวของกฤษวงมีมาหลังจากนั้นเนี่ย BG ได้ลุ้นจากจังหวะยิงของบดินทร์ผาลาแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ1-0เลยครับ โอ้โห จังหวะตัดบอลได้ของลาซาลัสไคมบี้ครับแล้วเป็นบดินทร์ผาลาครับ แต่งบอลเข้าขวาแล้วก็ปั่นโค้ง10-2 1-0เลยครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะตัดบอลที่กลางสนามครับแล้วลาซาลัสเนี่ยแปะคืนมาให้บดินทร์แล้วก็เจ้าตัวแต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นโค้งด้วยขวาเสียบเสาสองเข้าไปสวยงามครับ1-0ครับ ทีมเดอะแรบบิทขยับขึ้นนำแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยราชบุรีที่ตกเป็นรองครับพยายามจะเร่งเกมรุกหวังตีเสมอให้ได้ดีกว่าผ่านบอลลูกนี้ของทางด้านเอกลักษณ์ทองกฤษก็ยังถูกบล็อกหลังไป บางกอกกล๊าสครับพยายามหาจังหวะที่จะทำประตูที่2และจังหวะหลุดลูกนี้ของเอเรียลโรดริเกสเจ้าตัวตัก2-0เลยครับ โอ้โห เกมรุกของ BG นี่ต้องบอกว่า เล่นงานแนวรับของเจ้าบ้านแล้วก็เป็นประตูที่2ของทีมครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่ลาซาลัสทำชิ่งกับแอเรียลแล้วเจ้าตัวหลุดเข้าไปตวัดบอลผ่านอุกฤษวงศ์มาเข้าไปครับ2-0ครับ ราชบุรีตกเป็นรองแต่จังหวะทะลุของทากุยะมารุยามะลูกนี้หลอกอีกหนึ่งจังหวะแล้วว่าลบแม่ เป็นประตูไล่ตีตามมาเป็น1-2ครับ โอ้โหทากุยะมารุยามะครับ ดูกันอีกครั้งครับ ได้บอลริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็แหวก2เลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งจังหวะหลอกสุวรรณพัฒน์ลูกนี้ครับและสุดท้ายนี่เป็นวันลบที่เสียจังหวะครับโอ้โห ไล่ตามมาเป็น1-2ครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน หลังจากนั้นนี่ต้องบอกว่าประตูตีเสมอของทีมเจ้าบ้านก็มาได้เลยครับจากฮาเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ ลูกนี้ต้องบอกว่าแนวรับของ BG เอากองหน้าของราชบุรีรายนี้ไม่อยู่ครับ โอ้โห2-2เลยครับดูกันอีกครั้งครับฮาเบอร์ตี้ได้บอลบริเวณหน้าสนามแล้วกระชากหนีผู้เล่นของ BG เลยครับและสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวสับไกลด้วยขวาครับเซฟเสาแรกเข้าไป2-2เลยครับ สกอร์กลับมาเท่ากันเนี่ยแต่ BG ไม่รู้จักฟรีคิกลูกนี้ครับ และสุดท้ายนี่ก็ไม่มีประตูเพิ่มครับจบครึ่งแรกเนี่ยยังเสมอกันอยู่2-2ครึ่งหลังเป็นทางด้านราชบุรีครับเขี่ยบอลบุกจากขวาไปซ้ายแต่ BG นี่ต้องบอกว่า เล่นเกมรุกกลับคืนทันทีครับและจังหวะล็อกหลบ3ผู้เล่นของแอเรียลลูกนี้แล้วก็ตวัดยิงเข้าไป3-2ครับโอ้โห กองหน้าชาวคอสตาริกายิงลูกนี้ต้องบอกว่าต้องยอมครับ ได้ประตูพลิกขึ้นนำเร็วอีกครั้งครับ BG จังหวะบอลยาวของลาซาลาสครับแล้วนี่ครับสุรชาติตวัดต่อให้ทันทีครับแล้วก็กองหน้าทีมชาติคอสตาริกา แหวก1 2 3และนี่ครับจังหวะสุดท้ายเจออุกฤษเจ้าตัวตวัดข้ามไปเลยครับ3-2ครับ สกอร์เป็นทางด้านทีมเยือนนำ3-2แล้วลูกนี้ทางด้านแม่นี่ครับ ไปพลาดครับแนวรับบีจี แฮมเบตี้เฟอร์นันเดสครับตวัดยิงด้วยซ้ายนี่ต้องบอกว่า เสียบมุมเข้าไปเลยครับ3-3ครับสกอร์กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่ง ดูครับจังหวะบอลของยานิกยาโล พาบอลแหวกผู้เล่นบีจีและจังหวะนี้ครับยานิกจิ้มมาให้แล้วเป็นทางด้านแฮมเบตี้ครับยืนอยู่คนเดียวเลย สกอร์3-3ครับแล้วจะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ได้ลุ้นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษและแฮมเบอร์ตี้ปาลูกนี้ก็สุดปัญญาแล้วครับทางด้านวรบแซ่จิ๋ว โอ้โห ทีเด็ดของเจ้าตัวครับแล้วก็มายิงประตูที่4ใส่ทีมบีจีครับ พลิกกลับมานำอีกครั้งครับ สำหรับทางด้าน ราชบุรีมิตรผล FC ดูกันอีกครั้งครับฟรีคิกนี่ มุมต้องบอกว่าเสียบหน้าต่างเสาสองเข้าไปเลยครับ เด็ดขาดจริงๆครับแฮมเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส บีจีต้องบอกว่าสกอร์เป็นรองครั้งแรกนี่ก็พยายามเปิดเกมรุกเรื่อยๆจังหวะเปิดของวิชิตเกษโรลูกนี้อุกฤษตบบอลทิ้งไปได้ครับ อาซาลาสโยนกลับมาชาตรีได้ขึ้นโหม่งลูกนี้ก็ยังถูกอุกฤษตามเข้าไปรับจังหวะ2ไว้ได้อีก แต่ว่าช่วงท้ายเกมนี่บีจีโหมเกมรุกหนักครับบอลของลาซาลาสยิงไกลก็ยังไม่เข้า จังหวะบอล 1-2 แล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งของดาโกดาเซฟสกี้ แม่ บีจีพยายามบุกอย่างหนักครับจังหวะตวัดเข้าไปลูกนี้แล้วเป็นดาโก้จ่ายมาให้กับเอเรียลล็อกหนึ่งจิ้มอุกฤษปัดทิ้งได้และจังหวะซ้ำของลาซาลัสก็ยังไม่เข้ากรอบครับ ลูกนี้ แม่บีจี สุดท้ายแล้วครับ ไม่มีประตูเพิ่มครับหมดเวลาการแข่งขันทีมบางกอกกล๊าส เอฟซีเนี่ยบุกพ่ายราชบุรีมิตรผลไป3-4ครับ
ก็นะเรามีโอกาสแล้วเราทำกลับมาไม่ได้เราชิงความได้เปรียบถึง2ลูกแล้วเรากลับมาโดนแซงนะฮะก็นั่นคือรูปแบบเกมแต่ก็ถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีใจของน้องทุกคนทำงานหนักนะทุกคนสู้ทุกคนเริ่มนักสู้ให้เห็นนั่นคือนั่นเราใครจะมาชนะเราไม่ง่ายๆกันนั่นคือสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องไปแก้ไขในเรื่องแนวรับนะเราเสียประตูเข้ามา4ครั้งก็ได้4ประตูเลยนะนั่นคือความผิดพลาดจริงๆว่าเราต้องมาคุยกันละว่าการป้องกันเราหลวมมากนะเรากว่าจะได้เขาแต่ละลูกเราต้องสร้างเกมเข้าไปมันตรงข้ามกันก็จริงๆด้วยจังหวะเกมนะมันโดนเหลืองแรกโดยที่เขาไม่น่าโดนนะพอจังหวะที่เขา เสียฟาวล์แล้วก็เขาไปโดนจังหวะนั้นแล้วก็อารมณ์มันก็เลยตามมานะนั่นคือฟุตบอลว่าโอเคเราเหลือ10คนเราก็ยังมีเกมที่ดีอยู่
This match is for men. For men. No, it's easy. 15 minutes and lose 0-2. No, it's easy up and 2v2, no? But second half, the first minute, 2-3. My team today believe in work, believe in your work, believe in training, believe in our virtues.
ก็ตั้งแต่เริ่มเกมการแข่งขันเขารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับทีม ก็ตั้งแต่เริ่มเกมจนถึงนาทีจนในครึ่งเวลาแรกก็ทีมเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน แล้วก็มันมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ แต่ว่าแล้วมาในครึ่งเวลาหลังเนี่ย ทีมก็ยังมาโดนยิงนำเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเป็น3 ประตูต่อ2แต่ว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นในการที่ทีมซ้อมในการที่ทีมเตรียมทีมมา สำหรับวันนี้ครับโอเค